สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ มื้อนี้พี่น้องตื่นขึ้นมาบรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง ลมแฮง อากาศเย็น ตอนนี้ก็ยังลมๆอยู่จ้า อากาศเย็นเย็น มื้อเช้านี่ไปทำบุญตักบาตรมาเนาะค่ะเนาะ พุ้นนะค่ะ ยังลมๆอยู่จ้าพี่น้อง พุ้นนะ ใต้ต้นม่วง ใต้ต้นม่วงอยู่อันข้างบ้านจ้าพี่น้อง ม่วงปลูกไว้เนาะ หลายปีแล้วล่ะ ต้นเพิ่นบ่สูง พอได้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ พอได้มาถ่ายคลิป <laughs> สงกรานต์นี่ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคน FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มีความสุขเด้อจ้า มีความสุขความเจริญเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คิดสิ่งใดก็ได้ดังสมความมุ่งมาดปรารถนาจ้า คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง เงินไหลนองทองไหลมาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งคลิปแล้วก็ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง มั่งมีสีสุขจ้า ในวันสงกรานต์ของเราหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ของไทยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไปไสมาไสก็ให้มีแต่โชค มีแต่ชัยจ้า คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง พี่น้องเอ้ย ให้มีความสุข ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขจ้า ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ ให้ฮักกันแพงกันจ้า บ่น่าเชื่อว่ามื้อวันสงกรานต์อากาศสิดีปานนี้จ้าพี่น้อง ลมดี ลมแฮง ลมแบบสบายเย็นสบายค่ะพี่น้อง ก็สิหมายถึงว่าเพิ่นสิให้เฮาซุ่มเฮาเย็นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่มีหยังมาฝากมาทักทาย มาอวยพรให้เพื่อนๆพี่น้องทุกคน ฮักกันแพงกัน ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง สุขภาพต้องมาที่หนึ่งค่ะพี่น้อง ถ้าสุขภาพดี ร่างกายก็ดี จิตใจก็ดี และสิ่งดีๆก็จะตามมาเนาะ แม่นบ่จ้าพี่น้องว่าแม่นบ่ สิ่งดีๆก็จะตามมาจ้า ถ้าสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงเนาะ ยายบุญว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศข้างบ้านใต้ต้นมะม่วง <laughs> จักหน่อยเพิ่นสุกก็สิเอามาฝากเด้อ จักหน่อยเพิ่นสุกสิเอาไปฝาก ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้สุก วันสงกรานต์ค่ะ ไปเที่ยวให้มีความสุขจ้า พักผ่อน ไปเที่ยว พากันไปเที่ยว พักผ่อน มีความสุขแล้วค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนยายบุญก็บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกค่ะ ก็สิอยู่แถวบ้านนี่ล่ะ ทำบุญอยู่แถวบ้านเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ทำบุญอยู่แถวบ้านนี่ล่ะจ้าพี่น้อง <laughs> ก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีชัย คุณพระคุ้มครองทุกคนทุกท่าน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อจ้าเด้อ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ทำคลิปก็ให้แตกแสนแตกล้านเด้อค่ะ แตกล้าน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 นะคะพี่น้อง มีคนฮักคนแพง เจริญสุขเจริญศรีมั่งมีทรัพย์เด้อจ้า เจริญลาภเจริญรุ่งดังมุ่งหมาย เจริญลาภเจริญผลดลสบาย เจริญกายเจริญกิจมิตรเกื้อกูล ขอบคุณนะคะ